ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาแจกโค้ด Free Fire นะครับเนาะตามคำขอนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าหลายๆคนขอมานะครับพี่ก็ได้ไปอ่านคอมเมนต์มาทั้งหมดแล้วนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของ แจกโค้ดสุ่ม ไอ ดี ฟรีเว็บนุกเกอร์โซนจดทะเบียนการค้าเป็นที่เรียบร้อยแจกไปแล้วกว่าห้าร้อย ไอ ดี ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนอันนี้โค้ดที่จะแจกในวันนี้นำไปเติมได้ทุกคนเลยมาสุ่มหมวก F ครั้งละเก้า point ทุกคนสุ่มทีเดียวสิบครั้งไปเลยนะครับมาดูจะได้ไหมได้มาแล้วนะครับทุกคนได้รหัสมาแล้วนะครับไปเข้าเกมกันเลยเข้าเกมมาแล้วนะครับมีหมวก F จริงๆด้วยนะครับก็คือโคตรคุ้มเลยของแท้เลยนะครับเนาะแค่เก้าสิบได้หมวก F แท้ใครจะสุ่มตามเข้าลิงก์มาได้เลยนะครับไม่โกง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจคนติดตาม สี่หมื่น มี ไอ ดี และให้เช่าด้วยชั่วโมงละสี่สิบบาทลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับไปนะครับหรือว่าอยากได้อะไรนะครับวันนี้นะครับพี่ก็ไปอ่านมาแล้วนะครับเราก็จะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆมาให้เล่นนะครับก็เป็นทางด้านของกิจกรรมหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองเนี่ยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของหมายเลขอะไรนะครับให้โหวตหมายเลขนั้นเต็มที่เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้พี่จะให้โหวตนะครับเนาะส่วนวันพรุ่งนี้พี่จะมาแจกนะครับก็คือการโหวตคะแนนนะครับเนาะจะสิ้นสุดลงก็ต่อเมื่อเที่ยงคืนวันนี้นะครับเนาะก็โหวตให้เต็มที่ละกันนะครับใครที่แบบว่าอยากโหวตนะครับและที่สำคัญก็คืออย่าลืมนะครับคลิปนี้นะครับพี่จะมาสอนรับของฟรีและที่สำคัญก็คือจะมารีวิวกิจกรรมตัวใหม่ด้วยนะครับที่แบบว่าเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะฝากทุกคนดูคลิปให้จบด้วยละกันนะครับใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของฟรีนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็แอบแฝงมีของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับที่แบบว่าพี่จะแจกตามคลิปด้วยนะครับใครที่แบบว่าไม่ดูคลิปนี้จนจบนะครับเนาะก็ถือว่าจะพลาดมากๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับในส่วนของฟรีนะครับหรือว่าอยากรู้นะครับว่าในคลิปจะมีของฟรีอะไรบ้างนะครับเนาะก็ต้องติดตามคลิปเลยแล้วกันนะครับแล้วก็พี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วอยากได้เพชรฟรีจากพี่นะครับก็คือวันนี้มีแจกเพชรแน่นอนนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็เหมือนกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่าฟรีๆห้าร้อยบาทนะครับเนาะก็คือพี่แจกให้เฉพาะคลิปนี้คลิปเดียวเท่านั้นนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าคลิปนี้นะครับเนาะมีคนดู ห้าพัน บวกขึ้นไปพี่จะมาแจกแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ได้แจกนานนะครับก็ถือว่าคลิปนี้พี่ขอแจกแบบเน้นๆเลยละกันนะครับเนาะมาเรามาเล่นกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับทุกคนก็ถือว่าพี่ไปอ่านหลายคอมเมนต์มากๆเลยนะครับเนาะก็คือหลายคนนะครับคอมเมนต์มาเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่แบบว่าพี่ขอลูกซองควงสีม่วงหน่อยพี่ขอลูกซองหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าพี่ไม่พลาดแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ลูกซองควงสีม่วงนะครับเนาะก็คือ วันนี้มาแจกให้แล้วนะครับเนาะอยู่หมายเลขหนึ่งเลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าถ้าอยากได้นะครับเนาะก็อยู่หมายเลขหนึ่งเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็เข้ามาแล้วนะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ได้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าคลิปนี้นะครับเนาะจะแจกเลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับว่าถ้าอยากได้นะครับเนาะก็ต้องกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับน้องๆเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะจะแจกแน่นอนนะครับก็อยู่หมายเลขหนึ่งนะครับพิมพ์คำว่าลูกซองก็ได้นะครับเนาะหรือว่าหมายเลขหนึ่งก็ได้นะครับเนาะหรือว่าพิมพ์เลขหนึ่งมาธรรมดาก็ได้นะครับก็ใส่ให้เต็มที่นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าพี่จะแจกแบบถาวรเลยนะครับถ้าหมายเลขหนึ่งชนะก็รับไปเลยนะครับแบบถาวรนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของลูกซองมานานนะครับวันนี้พี่มาแจกให้แล้วนะครับแล้วก็หมายเลขสองนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้นะครับก็คือหมายเลขสองนะครับพี่จะมาแจกบัตรกาลีน่านะครับเนาะมูลค่านะครับก็คือสามร้อยบาทนะครับเนาะถ้าตีนเพชรก็ประมาณ หนึ่งพันหกสิบ เพชรนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ หนึ่งพันหกสิบ เพชรนะครับเนาะก็คืออยู่หมายเลขสองเลยนะครับเนาะจะเป็นเพชรนะครับถ้ามีคนไหนอยากได้นะครับก็พิมพ์คำว่าเพชรเลยนะครับแบบสั้นๆเลยนะครับหรือว่าหมายเลขสองก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็พิมพ์ได้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของหมายเลขสองนะครับพี่เชื่อว่าหลายๆคนคงอยากได้หมายเลขสองเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับเพราะว่าเพชรนะครับเนาะไม่มีคนไม่อยากได้แน่นอนนะครับก็คือแบบว่าอยากได้แน่นอนนะครับเนาะสำหรับเรื่องเพชรนะครับน้องๆเออก็จะประมาณเลยครับถ้าอยากได้ก็คืออยู่หมายเลขสองเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็โหวตได้เลยนะครับหมายเลขสองนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของฟรีๆเลยนะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของเพชรฟรีนะครับก็จะเป็นตามนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าอย่าลืมละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เพชรฟรีนะครับก็โหวตได้เลยนะครับแล้วก็มาเข้ากิจกรรมของเกมกันบ้างนะครับเนาะก็คือเร็วๆนี้นะครับจะมีทางด้านของกิจกรรมตลาดความมืดตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่าตลาดความมืดตัวใหม่นะครับมีอะไรแจกบ้างนะครับหรือว่ามีอะไรขายบ้างนะครับเนาะมามาดูแล้วกันนะครับเพราะว่ากิจกรรมตลาดความมืดนะครับลดสุดๆถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะโอ้โหพี่ได้แปดสิบห้านะครับก็เสียดายมากๆเลยนะครับเนาะก็คือในนี้นะครับก็มีของเยอะแยะมากมายนะครับเนาะหนึ่งเลยนะครับก็เป็นทางด้านของซุปตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่ามาวางขายด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็น่ารักมากๆเลยนะครับเนาะออกไปทางนักท่องเที่ยวนะครับเนาะแล้วก็น่ารักมากๆเลยนะครับแล้วก็มีท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นท่าทางตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่านั่งกินไก่ย่างประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็มีเอฟเฟกต์เยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็จะมีประมาณนี้นะครับแล้วก็มีท่าทางตัวนี้ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับท่าทางตัวนี้นะครับเราก็จะมีทางด้านของท่าทางตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเป็นสามเทพนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับบัตรเปลี่ยนชื่อก็มีนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกล่องตัวนี้ด้วยนะครับบัตร อีโวบัตรเพชรบัตรปืนนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนก็คือจะมีทางด้านของไอ้วอลนะครับเนาะแล้วก็มีกล่องปืนเยอะแยะมากมายเลยนะครับและที่สำคัญก็คือจะมีทางด้านของคาตานะด้วยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นคาตานะไฟนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่า คาตานาไฟนะครับเนาะก็คือตอนนี้นะครับหายากมากๆแล้วนะครับแต่ก็จะกลับมาแน่นอนนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าคาตานาไฟนะครับเนาะก็จะกลับมาในรูปแบบนะครับเนาะก็คือกิจกรรมตลาดความมืดนะครับเนาะก็อัปเดตเข้ามานะครับก็คือหกสิบเจ็ดเพชรเท่านั้นนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรถูกเลยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือโหวตหมายเลขสองนะครับแล้วก็รอกิจกรรมอัปเดตเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะแจกให้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมหรือว่าอยากเล่นกิจกรรมตลาดความมืดนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะเราก็มีไอวอลตัวนี้ด้วยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของคาตานะนะครับที่แบบว่าเท่มากๆเลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตลาดความมืดนะครับวงน้องอีกฝั่งนึงก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะพี่ขอข้ามแล้วกันนะครับเราก็กลับมาที่เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยบ้างนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับตอนนี้นะครับเนาะก็คือตอนที่พี่อัดคลิปนะครับได้แค่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับยิ่งได้เยอะนะครับเรายิ่งได้ของเยอะนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมสองครบรอบหกปีนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับที่แบบว่าเมื่อเราเล่นนะครับเนาะในโหมด สี่ สี่ หรือว่าโหมดอื่นๆนะครับที่แบบว่าเราเล่นนะครับเนาะก็คือเราจะได้โทเค็นมานะครับเมื่อได้โทเค็นมาเราก็มากดเติมตรงนี้นะครับเนาะแล้วเราก็จะสามารถรับของฟรีได้นะครับเนาะพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าโคตรดีนะครับเนาะกิจกรรมดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะโคตรดีเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องๆสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของกิจกรรมประมาณนี้นะครับน้องๆก็คือโคตรสุดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับเนาะในนี้นะครับก็มีของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะแล้วก็จะอัปเดตเข้ามานะครับหรือว่าทยอยอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆเลยนะครับเนาะสำหรับของฟรีนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีในกิจกรรมฉลองครบรอบหกปีปีนี้นะครับเนาะก็ถือว่ามีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะเราก็มีกิจกรรมให้เราเล่นเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของกิจกรรมตาม map นะครับเนาะหรือว่ากิจกรรมในนี้นะครับเนาะก็เล่นได้ปกติเลยนะครับเนาะแล้วก็มีทำภารกิจรายวันด้วยนะครับเนาะแล้วก็มีการเก็บโทเค็นด้วยนะครับเนาะก็ถือว่ามีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะให้เราเล่นเลยนะครับทุกคนและก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับพี่ขอบอกเลยครับเนาะว่าของฟรีนะครับก็คือสามารถรับได้สองจุดนะครับก็สามารถรับได้ในหน้ากิจกรรมอีกนะครับเนาะสำหรับหน้ากิจกรรมนะครับก็เข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วเราก็สามารถรับได้เลยนะครับเนาะตอนนี้ที่เราสามารถรับได้นะครับก็คือนี่เลยนะครับกิจกรรมนะครับก็ฉลองครบรอบหกปีนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของชุดแอร์ล็อกนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของแอร์ล็อกร่างสองนะครับแล้วก็มีตามนี้เลยนะครับที่เราสามารถรับได้ฟรีๆนะครับแล้วก็จะมีทางด้านกล่องฉลองครบรอบหกปีนะครับเนาะที่แบบว่ากิจกรรมจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับเนาะอีกประมาณสิบห้าวันข้างหน้านะครับน้องๆก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ามีการแจกเพชรให้แบบฟรีๆด้วยนะครับแล้วก็ของฟรีเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็คือตัวไอล็อกฟรีนะครับเนาะผลิตคิตันฟรีท่าทางฟรีนะครับแล้วก็มีทางด้านของชุดเซตเอล็อกฟรีนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับน้องๆพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังจริงๆนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมแล้วกันนะครับเนาะมีกิจกรรมแพนกวินบินด้วยนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมแพนกวินบินนะครับเนาะก็คือของฟรีเยอะมากๆเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรมตัวไหนอะไรเงี้ยนะครับเนาะตอนนี้ของฟรีเยอะมากๆเลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าเลือกเล่นได้เลยนะครับสำหรับของฟรีๆนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นนะครับเนาะในส่วนของฟรีนะครับก็มีตามนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะสำหรับของฟรีนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่า อยากได้ในส่วนของฟรีๆนะครับถ้าอยากได้นะครับเนาะก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้อะไรนะครับก็ขอมาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปโหวตแล้วกันนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยครับเนาะว่าพี่ตั้งใจทำมากๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับเนาะก็ฝากด้วยละกันนะครับเนาะโหวตให้เต็มที่ละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะไปให้เพื่อนๆพี่ๆดูด้วยละกันนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆพี่ๆมาโหวตด้วยละกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้เลยนะครับน้องๆพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะโหวตได้แน่นอนนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมนะครับจะแจกในวันพรุ่งนี้นะครับก็ฝากกันด้วยละกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะก็คืออย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าการสนับสนุนนะครับเนาะก็ไม่ต้องเสียตังค์นะครับไม่ต้องเสีย donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนกดไลค์กดแชร์เพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามด้วยคนละหนึ่งทีนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้กันนะครับเนาะไว้เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย